Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม
สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความละหกบาท
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอรนะคะป้าอรเอ็มออนโคชเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกา ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้ค่ะ ฟังแล้วถ้ามีคำถามนะคะ หรือว่าจะพูดคุยทักทายให้กำลังใจผู้จัดก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะคะรายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เอ ไอ เอส ดี แท็ก to move H ข้อความละ หก บาทค่ะ หรือจะโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะรับชมสดนะคะ ตอนนี้ Facebook Live ของเราเริ่มดำเนินการมาหลายวันแล้ว <laughs> เผื่อใครยังไม่ทราบนะคะ พี่น้อยเงี้ยที่บอกว่าอยากเห็นป้าออนกระดุกกระดิกได้เงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่น้อยเล่น Facebook นะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมสดได้นะคะ ที่ Facebook ของสถานีเรานะคะ ใครยังไม่ได้กดถูกใจ Manager Radio นะคะ ก็เข้ามากดถูกใจกันได้นะคะ แล้วก็รับชมกันไปสดๆได้เลยนะคะ Facebook Live ของเราเริ่มแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีคำตอบนะคะมาให้กับพี่น้อยนะคะ ถามไว้เมื่อวันก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าซื้ออะไรมากินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นขนมหรือว่าเครื่องดื่ม แต่พี่น้อยบอกว่าเขาลงน้ำตาลเอาไว้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ คือถ้าจะให้ชัวร์ๆนะว่ามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่นะ สินค้าบางอย่างก็จะมีฉลากโภชนาการให้เราเห็นเลยว่ามีน้ำตาลอยู่กี่กรัมนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนกันที่ผลิตภัณฑ์บางอย่างไม่ได้ลงฉลากโภชนาการเอาไว้ บอกคร่าวๆแค่ว่ามีอะไรอยู่บ้างกี่เปอร์เซ็นต์เงี้ยนะคะ อย่างเช่นสมมติมีแป้งอยู่เท่านี้เปอร์เซ็นต์ มีน้ำตาลเท่านี้เปอร์เซ็นต์ มีน้ำมันเท่านี้ มีเกลือเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะ พี่น้อยบอกว่าไม่ทราบว่ามันกี่กรัม รู้แต่ว่าหนึ่งช้อนชาเท่ากับสี่กรัมพี่น้อยก็ถามว่าควรจะกินไหมนะคะก็คงต้องดูว่ามันเป็นอะไรมั้งว่าถ้ามันมีประโยชน์ก็กินได้แต่ว่าก็เลือกตัวเลข น้ำตาลน้อยๆละกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้อยู่แล้วว่าไอเนี่ยกินไปก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> ก็ไม่ควรจะกินนะคะทีนี้จากคำถามของพี่น้อยเนี่ยจริงๆมันก็พอจะคำนวณได้เหมือนกันเพราะออนก็ไม่เก่งคำนวณนะแต่ว่าก็ลองคำนวณดูนะคะก็อย่างเช่นดูน้ำหนักสุทธิของมันสมมติว่ามันหนักสักสองร้อยกรัมก็ลองเทียบดูนะคะว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับน้ำหนักสุทธิได้หนักเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าน้ำตาลสมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเขาบอกว่าเขาใส่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบเปอร์เซ็นต์ จะเทียบออกมาได้น้ำหนักเท่าไหร่เงี้ยนะคะแล้วเราก็ไปคำนวณดูว่าอ่ะมันเท่ากับ น้ำตาลที่เรารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งช้อนชาเท่ากับสี่กรัมเนี่ยเราก็ลองเทียบดูว่าอ่ะ สระตะแล้วเนี่ยมันจะออกมาเท่ากับน้ำตาลสักกี่กรัมนะหรือว่าสักกี่ช้อนชานะคะอยู่ในเกณฑ์ที่เขาแนะนำไหมนะคะว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่ควรจะกินน้ำตาลวันละหกช้อนชาหรือว่ายี่สิบสี่กรัมนะอันนี้ก็ลองเทียบดูลองคำนวณดูก็แล้วกันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่า เขามีฉลากโภชนาการมาให้มันก็จะง่ายก็ลองอ่านดูแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อาจจะลำบากชีวิตหน่อย <laughs> ต้องลองคำนวณดูนะว่าเออมันเกิน limit แล้วหรือยังนะคะตัวเลขที่พี่น้อยบอกว่ารู้แต่ว่าหนึ่งช้อนชาเท่ากับสี่กรัมนะคะแล้วก็คนทั่วไปไม่ควรจะกินน้ำตาลเกินวันละหกช้อนชาหรือว่ายี่สิบสี่กรัมตัวเลขนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวเลขคร่าวๆนะคะที่จริงแล้วเนี่ยนะคะมันมีการกำหนดเอาไว้ละเอียดลึกลงไปกว่านั้นอีกนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงวัยทำงานหรือผู้สูงอายุ หรือว่าเด็กเล็กนะคะที่ใช้พลังงานวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง สองพัน กิโลแคลอรี่นะคะปริมาณน้ำตาลนะที่เราควรจะกินต่อวันก็ต้องลดลงไปอีกนะคะไม่ถึงหกช้อนชาเหลือแค่สี่ช้อนชาเท่านั้นเองนะหรือว่าประมาณสิบหกกรัมนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันตอนท้ายกันแล้วกันนะคะว่าน้ำตาลปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนแต่ละวัยเนี่ยนะคะควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มาดูกันก่อนว่า พิษภัยนะของน้ำตาลนะหรือว่าใครที่ชอบกินหวานมากๆเนี่ยมันมีผลยังไงต่อร่างกายของเราบ้างแล้วก็ทำไมถึงกำหนดไว้ที่หกช้อนชาต่อวันไม่ควรจะเกินนี้นะคะก็นำมาจากเอกสารเผยแพร่จากเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานเรียบเรียงโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประไพศรีสิริจักรวาลจากสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากกองโภชนาการกรมอนามัยค่ะ องค์การอนามัยโลกแนะนำนะคะว่าให้คนทั่วไป บริโภคน้ำตาลแค่วันละหกช้อนชาเท่านั้นนะคะอันนี้คือตัวเลขคร่าวๆนะที่ป้าออนบอกซึ่งตัวเลขเป๊ะๆในแต่ละวัยเนี่ยเดี๋ยวเล่าตอนหลังนะแต่ว่าโดยทั่วไปก็คือหกช้อนชาต่อวันนะคะแต่ว่าขึ้นชื่อว่าของหวานแน่นอนใครๆก็ชอบนะคะโดยเฉพาะบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้ด้วยร้อนตับแลบเลยนะคะบางคนบอกได้กินอะไรที่มันหวานๆเย็นๆมันก็จะรู้สึกว่าสดชื่นนะชื่นใจขึ้น บางคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าของหวานนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือขนมอะไรก็แล้วแต่มันมีพิษภัยแฝงอยู่มากมายนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ตระหนักนะคะถึงความน่ากลัวของมันเท่าไหร่ น้ำหวานขนมหวานก็ยังขายดีทุกยุคทุกสมัยนะคะเทรนด์ของหวานนี่จะเปลี่ยนมาใหม่เรื่อยๆนะแล้วเราก็กินกันแบบ ไม่จำกัดด้วยซ้ำนะผู้หญิงบางคนนะไม่รู้ผู้ชายไม่ค่อยเป็นป้อนไม่ค่อยเห็นผู้ชายเป็นแต่ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคือแบบกินของคาวแล้วอิ่มแล้วกินไม่ไหวแล้วอีกคำมันก็ใส่เข้าไปไม่ได้ละนะคะแต่ว่าสามารถกินของหวานได้อีกนะคะฮันนี่โทสนี่มาเถอะจานเบิ่มเบิ่มคุณเธอก็กินได้อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเทรนด์ของหวานเนี่ยจะมาใหม่เรื่อยๆแล้วก็กินได้แบบ ไม่รู้สึกว่าอิ่มด้วยซ้ำนะคะหรืออย่างเครื่องดื่มหวานๆนะคะก็มียี่ห้อใหม่ๆนะผุดมาเปลี่ยนมาทำการตลาดเรื่อยๆนะคะแต่การบริโภคน้ำตาลมากจากเครื่องดื่มของหวานขนมหวานหรือว่าจากน้ำตาลเป็นช้อนๆโดยตรงเราใส่กาแฟใส่ชาแบบนี้นะคะ ถ้ากินมากเกินไปนะเบาๆก็คือเป็นต้นเหตุของฟันผุนะคะเนื่องจากน้ำตาลจะถูกเปลี่ยนเป็นกรดโดยแบคทีเรียในปากของเรานี่แหละนะคะก็ทำให้เกิดการกัดกร่อนเคลือบฟันนะคะทำให้ฟันกร่อนเร็วขึ้นแล้วก็นำไปสู่ฟันผุนะในที่สุดนะคะ นี่แค่เบาๆนะคะแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยการที่บริโภคน้ำตาลปริมาณสูงเป็นประจำนะคะก็จะนำไปสู่การเพิ่มของน้ำหนักตัวแล้วก็อ้วนในที่สุดนะคะเปรียบเทียบไปก็เหมือนร่างกายของเราเนี่ยมีโกดังเก็บน้ำตาลอยู่สักโกดังหนึ่งนะซึ่งมันก็จะมีพื้นที่จำกัดของมันกินเข้าไปมันก็จะเก็บได้แค่นี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินน้ำตาลเกินเข้าไปกว่าที่โกดังในร่างกายของเราจะเก็บได้มันก็จะ เปลี่ยนนะกลายเป็นพลังงานส่วนเกินนะคะแล้วก็แปรรูปเอาไปเก็บสะสมเอาไว้ในร่างกายในรูปของไขมันนะคะ ภาวะอ้วนนี้เป็นการเริ่มต้นของปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ตามมาอีกหลายโรคเลยนะคะนอกจากโรคอ้วนก็คือโรคเบาหวานโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูงนะคะเหล่านี้เป็นต้นที่เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะเรียกว่าเป็นของแถมนะที่มากับความหวานนะคะดังนั้นเราควรจะตระหนักกันได้แล้วหรือยังนะว่าเราจะต้องลดของหวานๆลงแล้วล่ะนะคะ ที่น่าตกใจก็คือจากการสำรวจของกรมอนามัยแล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะคะ พบว่าคนไทยบริโภคน้ำตาลมากถึงวันละ ยี่สิบ ช้อนชา คือมันเกินจาก หก ช้อนชาไปมากมายนะ ไม่ต้องนับถึงผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กที่ป้าออนบอกแค่ สี่ ช้อนชานะ มันเกินไปเยอะเลยนะคะ ปาเข้าไป ยี่สิบ ช้อนชา หรือเกินกว่านั้นนะ เกินกว่าปริมาณแนะนำถึง สาม เท่า สี่ เท่าเนี่ยนะคะ แล้วก็พบว่ามีคนไทยถึง สิบเจ็ด ล้านคน ดื่มน้ำอัดลมทุกวัน คือดื่มแทนน้ำเลยนะ บางคน รถส่งน้ำอัดลมอ่ะนะ ผ่านแถวบ้านก็สั่งเข้ามาเป็นลังๆเลยอย่างเงี้ยนะ มีนะคะ แล้วก็ดื่มแทนน้ำเลย ดังนั้นไม่แปลกเลยที่สถิติผู้ป่วยโรคเบาหวานโรคอ้วน โรคอะไรต่างๆที่ว่าเมื่อกี้นะคะ มันจะพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่ชอบดื่มน้ำอัดลม หรือว่าน้ำหวานนะ วันละหลายๆขวดหลายๆกระป๋อง หรือว่าแม้แต่จะกินนมนะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ยังอุตส่าห์ซื้อนมรสหวานให้นะคะ ซึ่งแน่นอนเขาเติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วนมจืดรสธรรมชาติก็จะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ จากน้ำตาลธรรมชาติในนมมีอยู่แล้วนะคะ ก็ยังจะอุตส่าห์ซื้อนมรสหวานให้ นี่ยังไม่รวมขนมหวาน ไม่รวมไอติมอะไรพวกนี้นะคะ เราก็เลยเห็นเด็กไทยจำนวนมากในยุคนี้นะ ที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะจนสถิติอ้วนลงพุงของเด็กไทยนั้นพุ่งสูงขึ้นที่สุดในโลกแล้วนะคะ แล้วก็ในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็พบว่าเด็กไทยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีป่วยเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง หก เท่านะคะ ในขณะที่พ่อแม่ญาติพี่น้องบางคนก็ยังเห็นว่าลูกหลานของตัวเองนั้นจ้ำม่ำอ่ะน่ารักอ่ะจ้ำม่ำแล้วหยิกแก้มแล้วทำแววตาเอ็นดูอะไร <laughs> ซึ่งมันเกินความน่ารักไปแล้วนะคะบางคนนี่อ้วนจนแบบว่าโอ้โหยังกับยังกับเด็กโตยังกับผู้ใหญ่อย่างนั้นนะคะก็ดังนั้นเราควรจะจำกัดความหวานกันนิดนึงนะคะการจำกัดการบริโภคน้ำตาลจำเป็นที่จะต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเลยวัยเด็กมาแล้วก็ไม่เป็นไรเริ่มซะตั้งแต่วันนี้นี่แหละนะฟังรายการจบเปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเกิดความเคยชินที่ได้รับรสหวานมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะทำให้ติดรสหวานแล้วก็เพิ่มปริมาณการบริโภคน้ำตาลมากขึ้นนะคะพ่อแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูเด็กเนี่ยเป็นคนที่เลือกอาหารให้กับเด็กนะบางทีเด็กเด็กๆอ่ะไม่รู้หรอกว่าอะไรอร่อยอยู่ที่เราเลือกให้นะเราบอกว่าอร่อยเขาก็ว่าอร่อยเราให้เขากินแบบนี้เขาก็จะเคยชินกับการกินแบบนี้แล้วก็ว่าอร่อยไปเองไม่ต้องไม่ต้องสรรหาพิษภัยมาเติมให้เขาแล้วบอกว่าอร่อยนะคะก็ควรจะตระหนักถึงปัญหาสุขภาพที่จะเกิดกับตัวเด็กในวันข้างหน้านะถ้าพี่แกเล่นเหมาเบาหวานซะตั้งแต่เด็กโตขึ้นจะไปเหลืออะไรนะคะยิ่งแย่ใหญ่เลยนะคะถ้ารักลูกจริงนะก็ต้องรักลูกให้ถูกทางด้วยนะคะโดยการเลือกนมหรือว่าอาหารต่างๆแล้วก็ปรุงอาหารที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะน้ำตาลเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีสารอาหารอื่น เขาเรียกว่าเป็นพลังงานว่างเปล่านะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเรากินผลไม้เนี่ยนะคะ นอกจากจะได้น้ำตาลธรรมชาติในผลไม้แล้วเนี่ย มันยังมีสารอาหารอื่นๆนะ อย่างเช่นวิตามินเกลือแร่อย่างเงี้ย แต่น้ำตาลเนี่ยไม่มีสารอาหารอื่น คือให้พลังงานอย่างเดียวนะคะ เราเรียกว่าพลังงานว่างเปล่า เราได้รับพลังงานหลักจากแหล่งอาหารคาร์โบไฮเดรตเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคนไทยเรากินข้าวนะคะ เป็นประจำอยู่แล้ว เราได้แหล่งพลังงานหลักจากตรงเนี้ยนะ ข้าวแป้ง ก๋วยเตี๋ยวนะ หรือขนมปังอะไรพวกเนี้ยนะคะ ซึ่งก็มีสารอาหารอื่นนะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้รับน้ำตาลธรรมชาติจากผลไม้เป็นแหล่งพลังงาน แล้วก็วิตามินแร่ธาตุอีกด้วยนะคะ นักวิชาการด้านสาธารณสุขนะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ แล้วก็นักโภชนาการ ก็มีความเห็นตรงกันนะคะ ว่าการบริโภคน้ำตาลแต่น้อย ย่อมลดความเสี่ยงต่อโรคอ้วน แล้วก็โรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆนะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ โรคเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดอะไรพวกเนี้ย องค์การอนามัยโลกจึงได้กำหนดปริมาณน้ำตาลว่าไม่ควรเกินร้อยละสิบของปริมาณพลังงานที่ได้รับประจำวันนะคะ ประกอบกับข้อแนะนำการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย ก็ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าพวกน้ำมัน เกลือ น้ำตาล พวกนี้กินแต่น้อย เอาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้มีการกำหนดปริมาณน้ำตาลว่าไม่ควรจะเกิน สี่ ช้อนชาสำหรับผู้ต้องการพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ หก ช้อนชาสำหรับผู้ต้องการพลังงาน สองพัน กิโลแคลอรี่ แล้วก็ แปด ช้อนชาสำหรับผู้ต้องการพลังงาน สองพันสี่ร้อย แคลอรี่นะคะ โดยได้เผื่อเอาไว้สำหรับการได้รับน้ำตาลจากอาหารอื่นโดยไม่ทราบปริมาณ พลังงานของน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชาก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ถึง ยี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าอย่างฉันเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่ต้องการพลังงานสักกี่พันกิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ ก็มีคร่าวๆนะคะ มาบอกนะคะ ปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมกับคนแต่ละวัยนะคะ ถ้าอย่างเด็กนะอายุประมาณ หกถึงสิบสาม ปีนะคะ ก็จะใช้พลังงานประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะ ปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อวันก็คือไม่เกิน สี่ ช้อนชานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงวัยทำงานอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ก็จะใช้พลังงานพอๆกับเด็กนะคะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ก็เหมือนกันปริมาณน้ำตาลที่ควรจะได้รับต่อวันก็คือไม่ควรจะเกิน สี่ ช้อนชาต่อวันนะคะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็พอๆกันนะใช้พลังงานประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันก็คือควรจะได้รับน้ำตาลไม่เกินสี่ช้อนชาต่อวันนะคะ ส่วนถ้าเป็นวัยรุ่นนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะที่อายุอยู่ในช่วง สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีอันนี้จะใช้พลังงานมากขึ้นมาหน่อยก็คือประมาณ สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะก็จะกินน้ำตาลได้มากขึ้นมาหน่อยคือไม่เกินหกช้อนชาต่อวันอันนี้ก็จะเป็นปริมาณถัวเฉลี่ยบุคคลทั่วไปนะที่ใช้เป็นเกณฑ์ให้จดจำง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ใช้พลังงานมากนะคะอย่างเช่นเป็นนักกีฬาเป็นผู้ใช้แรงงานเป็นเกษตรกรหรือว่ากลุ่มอาชีพไหนกลุ่มคนแบบไหนที่ต้องใช้พลังงานมากหน่อยอะนะคะก็จะใช้พลังงานประมาณวันละ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะก็จะให้ บริโภคน้ำตาลได้ไม่เกินแปดช้อนชานะคือมากขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้ก็คือปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมนะสำหรับคนแต่ละวัยนะคะก็ย้ำอีกครั้งว่าอย่างไรก็ตามเพื่อให้จดจำง่ายนะคะแล้วก็เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะเขาก็เลยแนะนำปริมาณน้ำตาลสำหรับคนทั่วไปเอาไว้ว่าควรจะบริโภคไม่เกินหกช้อนชาต่อวันนะหรือว่าประมาณยี่สิบสี่กรัมนะคะแต่หลังฟังรายการจบเป้าหมายของคุณนั้นไม่ได้อยู่ที่การกินน้ำตาลให้ไม่เกินหกช้อนชาต่อวันนะคะแต่อยู่ที่การลดการกินน้ำตาลให้น้อยที่สุดนะเท่าที่จะทำได้นะคะแต่บางคนเนี่ยจะมีปัญหาว่าติดน้ำตาลไปซะแล้วนะการติดน้ำตาลหรือว่าติดรสหวานเนี่ยก็คงจะมาตั้งแต่นิสัยการกินตั้งแต่เด็กๆอย่างที่บอกไปแล้วอะนะคะพ่อแม่อาจจะเลี้ยงดูมาให้กินหวานโดยไม่มีการควบคุมก็จะทำให้เราคุ้นเคยกับรสหวานคือต้องหวานถึงจะอร่อยนะคะก็มีแนวโน้มที่จะกินน้ำตาลหรือว่าของหวานเพิ่มมากขึ้นพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ลักษณะของคนติดหวานนะก็คืออยากจะกินของหวานอยู่เสมอช่วงไหนภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือว่าไม่ได้รับน้ำตาลอาจจะเกิดอาการซึมเศร้าอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะหรือว่าขาดสมาธินะคะ อย่างเงี้ยนะก็อาจจะเรียกว่าเป็นคนที่ติดน้ำตาลหรือว่าติดรสหวานนะคะอย่างไรก็ตามการที่จะบอกให้คนติดหวานเลิกกินน้ำตาลเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยากนะอย่างที่บอกว่าบางทีมัน หวานซึมเข้ากระแสเลือดกันเลยทีเดียว <laughs> จะให้ลดก็คงลำบากนะคะดังนั้นวิธีการก็คือค่อยๆลดนะค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยๆลดปริมาณน้ำตาลในหนึ่งวันให้ได้รับน้อยลงจากเดิมนะค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าถ้าบางคนเลือกหักดิบนะงดปุบปับเลยนะแทนที่จะลดได้บางทีมันจะทำให้เกิดความอยากอาหารนะอยากของหวานมากขึ้นไปอีกแล้วก็อาจจะทำให้ตะบะแตกทำให้กินหวานมากขึ้นกว่าเดิมกินน้ำตาลมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้แล้วพอเกิดแบบนี้ขึ้นก็เหมือนคนลดน้ำหนักคนลดความอ้วนพอเกิดตะบะแตกขึ้นแล้วมันจะเกิดความท้อแท้นะท้อแท้ขึ้นมา ทีนี้แทนที่จะสำเร็จก็กลายเป็นว่าไม่สำเร็จละไม่สามารถที่จะลดการกินน้ำตาลลงได้นะคะการลดการกินน้ำตาลในหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะอาจจะเริ่มจากการลดการเติมน้ำตาลในอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม จากปริมาณเดิมลงสักวันละครึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนชาค่อยๆลดลงก่อนนะคะแล้วก็วันต่อมาค่อยๆเพิ่มปริมาณที่ลดลงนะค่อยๆลดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาหารทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอาหาร คาวนะหรือว่าอาหารหวานหรือเครื่องดื่มนะให้เราระลึกเอาไว้เสมอเลยว่ามันจะมีน้ำตาลอยู่ไม่ต่ำกว่าครึ่งช้อนชานะคะไม่เชื่อลองไปดูแม่ค้าผัดกับข้าวนะคะถ้าเราไม่บอกว่าใส่น้ำตาลเขาต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะแล้วก็ปริมาณไม่ใช่น้อยนะคะถ้าเกิดว่าเราทำเองได้ก็ดีเราจะควบคุมปริมาณได้นะคะก็ลดปริมาณน้ำตาลลงมา หันมากินผลไม้นะโดยที่ไม่ต้องจิ้มพริกกับเกลือเราเรียกพริกกับเกลือแต่จริงๆมันมีน้ำตาลด้วย <laughs> ไม่ต้องจิ้มนะก็กินผลไม้เปล่าๆนั่นแหละนะคะหรือว่าลดการบริโภคน้ำอัดลมนะหรือว่าน้ำหวานต่างๆเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะหรือว่าจะชงกาแฟชงชาอะไรชงชาสมุนไพรอะไรก็อาจจะเลือกใช้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะหรือเรียกง่ายๆน้ำตาลเทียมหรือเป็นหญ้าหวานนะกระแสหญ้าหวานก็มาในช่วงหลังนี้นะคะใช้หญ้าหวานก็ได้แล้วก็เพิ่มการออกกำลังกายนะเพื่อช่วยให้เกิดการเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินนะคะไม่ให้มีการเปลี่ยนรูปแล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายของเราในรูปไขมันนะคะอีกวิธีหนึ่งนะที่มีความสำคัญในการลดแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำตาลอย่างได้ผลก็คือการอ่านฉลากโภชนาการนะคะซึ่งจะบอกให้เราทราบปริมาณที่แน่นอนของน้ำตาลในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะเราก็จะสามารถเลือกได้ถูกนะไว้วันหลังนะเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการอ่านฉลากโภชนาการนะบางคนยังไม่เข้าใจว่าตัวเลขต่างๆที่เขาเขียนไว้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงเดี๋ยววันหลังนะคะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะป้าออนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งสวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์เรดิโอ ดอท คอม
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม